แต่เดี๋ยวเรายกไปทั้งกระทะเนี่ยคุณ ถ้าพอหั่นแล้วคุณไม่พอใจคุณก็เอาลงจีลงดาดในกระทะได้อีกรอบนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้ครูตั๊กจะไม่ทานมื้อเย็น แต่จะทานสเต็กหมูสันคอติดกระดูกแทนนะคะ ก็คือเบื่ออาหารเบื่อข้าว ก็เลยจะมาทานพวกสเต็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้ผักมา ผักอันนี้ก็คือผักของป้ากองนะคะ ที่ครูตั๊กไปทำผมทำเล็บที่ร้านเสริมสวยเขา แล้วเขาเป็นปลูกผักออร์แกนิกนะคะ นี่ค่ะ งามงาม เป็นผักที่ปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพา เอฟ ซี ไปชมนะคะว่าเนี่ยหมดเนี้ยห้าสิบบาทเนี่ยที่ซื้อมานะคะห้าสิบบาท
มีอะไรมั่งอ่ะ
ก็มีเนี่ยค่ะ
ผักอะไร
ผักเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาปลูก
อ๋อผักสลัดอย่างเดียวนะ
อ่าอ่าเนี่ยค่ะ
แต่มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ผักกาด
เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยด้วยค่ะ เขาปลูกใส่เนี่ยงามงามเลย
เออ
เอฟ ซี ดูนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ไปดูที่เขาปลูกนะคะ คือทานได้สบายๆ ไม่ต้องกลัวค่ะ
อืม
ค่ะ แต่คุณตั๊กก็จะล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะ มันก็จะกรอบอร่อยนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ ผักคุณตั๊กก็งามงามเนาะ ผักก็มีหลายชนิดนะคะ ก็ทั้งอะไรนะคะ เอามะเขือเทศ เอาหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็พริกหยวก พริกหวานนะคะ แล้วก็ไข่ดาว มีไข่ดาวด้วยค่ะ แล้วก็มีสันคอติดกระดูกนะคะ สเต็กของคุณตั๊ก เดี๋ยวคุณตั๊กก็จะทำการหมักหมูก่อนนะคะ อ่ะ คุณตั๊กตัดแล้วจะเอาไปล้าง หมักหมูคุณตั๊กก็จะหมักประมาณครึ่งชั่วโมงพอนะคะ สูตรหมักหมูคุณตั๊กแบบง่ายๆนะคะ คุณตั๊กก็จะล้างก่อนนะคะ
ไหนขอดูหมูใกล้ๆสิ
นี่ค่ะ
สันคอติดกระดูก
สันคอติดกระดูกนี่ค่ะ
มาให้ เอฟ ซี ดู นี่ครับ อ๋อ
สันคอติดกระดูกนะคะ ไม่งั้นมันจะ
คือเราไปซื้อร้านที่เขามีเครื่องหั่นน่ะ
อ่า อืม
มันถึงจะหั่นอย่างนี้ออกมาอย่างนี้ได้หั่นออกมาชิ้นสวยอย่างนี้ได้
อ่านะคะ สองชิ้นน่าจะพอนะคะ พร้อมไข่ดงไข่ดาว
กินกันกินกับสลัดด้วยไข่ดาวด้วย
ผักค่ะ สลัดอ่าสลัดด้วย ไข่ดาวด้วย คุณตั๊กมาล้างก่อนนะคะ ล้างหมู ล้างด้วยเกลือนี่แหละค่ะ ล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ เราจะล้างด้วยเกลือ อ่ะ คุณตั๊กก็จะล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ล้างด้วยเกลือ แล้วก็จะไปหมักนะคะ อ่ะ คุณตั๊กก็จะหมักหมูนะคะ ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนหนึ่งแล้วกันค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนิดนึง มันจะนุ่ม ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายครึ่งช้อนพอนะคะ ที่จะขาดไม่ได้ก็คือน้ำมัน พืชนะคะ เพื่อจะให้หมูนุ่มด้วยค่ะ น้ำมันพืชสักช้อนหนึ่งโอเคค่ะ หมูไปทำสเต็กนะเดี๋ยวไปตักขอน้ำมัน อ่าขอ หอมนะคะ หมักหมู ทางจะอร่อย หอม หมูนี่คุณตั๊กจะหมักไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วคุณตั๊กขอใส่พริกไทยนิดนึงค่ะ พริกไทยหน่อยโอเค มันก็จะหอมขึ้นมาเลยนะคะ ด้วยกลิ่นพริกไทย หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ครึ่งชั่วโมงเราก็จะได้ สเต็กหมูสันคอนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ คุณตาก็จะปิด เอาไปแช่ตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงนะคะ คุณตั๊กไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวคุณตั๊กจะมาทำสเต็กหมูให้ดูนะคะ อ่า
นี่เขาแบบไฮโดรแบบไม่มีดินใช่ไหมเนี่ยดูดูเห็นไหม
ใช่ อ่า ผักปลอดสารพิษ
เออเขาปลูกแบบ ไฮโดรโฟนิกนะไม่รู้เรียกถูกป่ะอ่าไหนของขอดูตรงนี้ที่ตรงนี้เขาเขาเนี่ยมันไม่มี
นะคะ
อ่าเขาไม่ต้องลงดินเนาะรากมันลอยอย่างนี้
ค่ะ อ่า
อ๋อ เดี๋ยววันหลังครูตั๊กพาไปดูหน่อยนะ
พาไปดูค่ะเดี๋ยวพาไปดูแล้วก็เขาขายถูกมากนะคะ
อืม
ถูกกว่าท้องตลาดอีกนะ อยู่ตรงคอนโดคุณตั๊กนะคะเพราะเขาสนิทกันค่ะเพราะคุณตั๊กไปทำผมที่ร้านเขานะคะก็เราก็เลย
อืม
ช่วยเขาอุดหนุนนะคะคุณตั๊กก็จะล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ เนี่ยโอ้น่าทานมากเลย คุณตั๊กชอบทานผัก
เขาเรียกผักอะไรเนี่ย
ไอ
ผักแบบเป็นผักฝรั่งอะเนาะ ผักให้
เห็นไอ พี่กองเขาก็จะเรียกว่าผักสลัด
อืมผักสลัดแต่มันชื่อเป็นฝรั่งฝรั่งครับเอฟ
อ่าต้องเป็นอ่า
ซี รู้บอกหน่อยฮะ
ผักสลัดเราก็อ่า
แต่ไม่ใช่ผักสลัดที่
อ่าไม่
ผักกาดหอมอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ คุณตั๊กก็จะล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ
ทำห้างขายแพงแล้วเนี่ย อันนี้สีไม่เหมือนเขา
อันนี้นี่ก็โอเคเนี่ย
หน้าประเภทเดียวกัน
อ่า ประเภทเดียวกันแต่เป็นเป็นสีม่วง
นะ โชว์สิ
นี่ค่ะกรอบมากเลยนะคะ คุณตั๊กซื้อมาแต่เมื่อวานนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้ซื้อวันนี้นะ ซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
อืมแล้วเขาก็เอามาอย่างนี้เลยอ่ะมันจะมันก็อยู่ได้
อ่าใช่ มันก็อยู่ได้มันก็ทนอยู่ได้
อืมได้อยู่กับรากอยู่กับอะไร
เขาบอกว่าเก็บไปเป็นอาทิตย์ก็ยังได้นะคะพี่กองบอกนะคะ
วางอย่าให้มันอย่าให้มันช้ำ
พี่กองบอกว่า อ่าอย่าให้มันช้ำก็แล้วกันเก็บไม่ให้มันโดนน้ำนะคะคุณตั๊กก็เก็บไว้อย่างดีนะมีวิธีเก็บผักด้วยฮะ
นี่นี่ถ้าเราเอาเอาไปไอ้นั่นมันจะงอกไหมเนี่ย
ไม่งอกหรอกมันไม่ไม่งอกไม่งอก
น่าจะงอกนะ ไม่งอกเหรอ
อ่า
งอกเดี๋ยวเขาขายไม่ได้อะเนาะ
อืม
มันต้องมีผงมีปุ๋ยอะไร
อ่าคุณตั๊กก็จะล้างไอ้แช่ผักด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ สักหนึ่งช้อนนะคะนี่ค่ะ เพื่อที่จะให้ผักกรอบนะคะอร่อย กรอบน่าทานนะคะ อ่าคุณตั๊กก็ล้างผักด้วยน้ำเปล่าต้องสี่ห้าน้ำเลยนะคะ อ่า แล้วคุณตั๊กก็น้ำส้มสายชู ใส่ผักค่ะ แช่ผักนะคะอ่า ล้างน้ำผ่านเลยนะคะสี่ห้าน้ำแล้วค่ะ อ่าคุณตั๊กก็จะแช่ผักด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ผักเขาดีมากเลยนะคะไม่ช้ำเลยอ่ะ ยังสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่า
วันนี้กลับมาบ้านแล้วมาแก้ตัวสิ
กลับมาบ้าน อ่ากลับมาบ้าน
วันนั้นบทเรียนไม่ผ่าน บทเรียนอะไรคุณแม่
วันนี้ไข่ดาวลง
พี่ดาพี่ดาโรงแรม
อ่า
เออเอามาเร็ว
อ่าโดโดใส่น้ำมันลูกอ่าใส่น้ำมันเนี่ยโดโดมาแก้มือที่บ้านนี่แหละ
ว่ากัน
อ้าว
อ่าพี่โดใส่น้ำมันก่อนนะ
น้ำมัน
อ่า นิดนึง อ่าพอ
ไฟร้อนไปเปล่า
อ่าดูก่อน
โดโดจะไปไหน
จะไปไหนลูกมาสิ
อาการะ
มาสิมาเรียนเรียนจะต้องอยู่ตรงนี้สิ
อ่าอ่าต้องอ่า
อืม
อ่ะทอดไข่ไข่ดาวลงอะไร
อ่าไข่ดาวโรงแรมเพราะเราจะทำ
โรงแรม
เออเออ
สเต็กเราต้องไข่ดาวโรงแรมครับ
อืม
เอาไฟอ่อนสุดเลยนะไฟอ่อนสุด
อืม
แบม
เลย
โดยิ้ม
ให้พี่โด
อ่ะมาเรียนบทเรียนไข่ดาวเอาให้ผ่าน
ให้ผ่านนะ
คอร์สยังไม่ผ่านคอร์สอ่ะ
อ่า อ่า
เอาไข่ใส่ช้าช้า
ไข่ช้าช้า
ตอนไม่
ช้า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 
ช้าช้าๆลงต่ำๆไม่ต้องกลัว
ๆอืม
อ่าไม่ต้องกลัวลูกอ่า
นี่ ลงไปแล้วครับแรงไป
แรงไป
โดมานี่โดมานี่
ปู
มาดูสิมาดู
อ่า
อ่ะมาดูสิ
ค่อยๆนะ
เอามา
โดโด
อ่า
เดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยวลอง
อ่า
หืม
อ่าที่ตึงก็ยกขึ้นนะคะ อ่าเห็นไหมก็จะไม่ติดกระทะอ่า พี่โดทำ
แต่กินตักสเต็กเนื้อ
อ่ะโด
สเต็กหมู
สเต็กสเต็กหมูวันนี้สเต็กหมูแม่กินด้วย
อืม
วันนู้นไปแล้วแม่ไม่ได้กิน <laughs> เลยบอกเอามาแก้แค้นที่บ้าน
อ่า
เนื้อ
อ่าเนี่ยเนี่ย
อ่ะโดทำสิ
อ่าอ่ามาเนี่ย
โดยืนโดสอนแม่หรือแม่สอนโด
อ่าเดี๋ยวก่อน
ปัง
อ่า อ่าเนี่ยจะให้ไข่แดงสุกใช่ไหมเนี่ยก็จะเอาน้ำมันใส่มันไม่ร้อนแล้วลูกมันไม่ร้อน อ่า
อืม
เห็นไหมเออไหนเดี๋ยวโดก็ทำได้ เห็นไหมเออเห็นไหม อ่าอ่า
อ่ะมองกระทะมองกระทะ
ปิดแก๊ส
ทีอย่างนี้จะมาสบจะจะมามองกล้องทีให้กล้อง
อ่า อ่า
ทีตอนถ่ายกล้องไม่
อืม
ไม่มองกล้อง
โปรดเชิญ
อ่าเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้นู่นมองนู่นมองบทเรียนนู่นกระทะอยู่ในกระทะนี่
อ่า วางวางไปนี้จึ๊บตึงโอเค
อ่าเอาอีกลูกนึง
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมา
ได้สวยไหมทีนี้
ก็โอเคอยู่
ไป
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
ผล
สวยพอได้อยู่
อ่าพอได้พอได้พอได
พอได้
้
อ่าพอได้อยู่อ่า
อ่ามาลองอีกทีนึง
โปรดเถิด
อีกทีนึงนะ
เอามา
ดวงใจโปรด
อ่า
โปรด
ไม่ใช่เวลาร้องเพลงนะ
ก็จะไอ้นั่นก็จะร้องเพลงอย่างเดียวนะคนเนี้ย
ร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้อ่ะ ต่ำๆไฟไม่แรงลูก ไฟ
ค่อยๆค่อยๆทำ
ไฟเบาๆอ่า ไฟเบาๆนะครับไฟนิดเดียว
ไฟเบา
ช้าๆต่ำๆมันจะแตกลูก
ครับ
กลัวกลัวโดกลัว
ใหญ่
เอ
โดกลัว
ตามดัง
อ
กลัวเหรอ
ไม่นะ
<laughs> อ่ะไม่ต้องกลัวจะกลัวทำไม อ่าไม่ต้องกลัวอ่า อ่านี่เห็นไหมลูกนี้จะเนี่ยฟองนี้จะ
ใครจะ
อ่า
เออมันจะต้องอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าโอเค
ค่อยๆไข่โรงแรมต้องอย่างนี้
อ่าพี่โดมา
พี่ด้วมัน
อ่า
ครับ
ช้าๆลูก
โอเค
โปร
อืมอืม อืม อ่าเอาไข่แดงสุกหรือเปล่าถ้าไข่แดงอยากสุกก็เอาน้ำมันใส่นิดนึงเออไฟ ไม่ต้องแรงนะครับบอกเไฟอ่อนๆ
อ่อน
ไฟอะไร
อ่อน
เออเนี่ยไฟไม่แรงไม่ต้องกลัว อ่าในไข่ดาวโรงแรมโดโด้ก็ชอบอยู่แล้วเนี่ย อืมอืม
อืม
หมด
อ่าใส่อ่า อ่า อ่าแล้วมันก็จะไม่ติดเห็นไหมมันก็จะสวยอายกขึ้นถ้าสมมติอ่ะ อ่า ค่อยๆทำลูกไม่เป็นไร อ่า อ่านี่เราไม่ง้อกระทะนั้นนั่นเราเอากระทะบ้านๆเราก็ได้
ไม่ต้องเป็นกระทะหรูหรา
อ่าไม่ต้องกระทะหรูหราเราก็สามารถทำไข่ดาวโรงแรมได้นะครับ เข้าใจไหม
นะครับ
เออโอเคเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ฟองนี้ก็สวยเนี่ย
อืม
อ่า
พอแล้ว
อ่าอ่า
เสร็จแล้วอย่างนี้แหละโอเคแล้ว
เอาไปเก็บ
อ่าเอิบตึงอ่า
อืม
นี่ไงโอเค
โอเคโด
ไปเยี่ยมมาก
อืมอ่ะไปเดี๋ยวรอกิน
เยอะมาก
อ่าไป
สเต็กนะ
เรากินสเต็กไป
หิวยัง
สเต็กหมู
อืมสเต็กหมูไป
อืม
รอกินสเต็ก อิ่มหิวยัง
ไปเอาไข่ไหมแม่เอาไข่มาใหม่ไป
อ่ะไป
ถ้ามันร้อนก็ยกกระทะขึ้นนะคะ มันก็จะได้ไข่สวยนะคะไข่ดาวโรงแรมนะคะนี่ก็สวยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อ่าเสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะปิดแก๊สแล้วค่ะมันก็จะสวย นี่ค่ะจะได้เป็นไข่ดาวโรงแรมนะคะ พอดีเลยค่ะสวยงาม อันนี้ก็ไม่สวยนะคะ นะคะ อ่าคุณตั๊กก็เอาหมูออกจากตู้เย็นเลยนะคะครึ่งชั่วโมงนี่ค่ะ เนื้อหมูนะคะ อ่าโอเคเลยค่ะเนี่ย หอม อ่าหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณตั๊กก็จะทำแล้วค่ะ ทำสเต็กหมูแล้วค่ะอ่าคุณตั๊กจะใส่นี่ก่อนนะคะเปิดแก๊ส ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ตั๊กจะจี่ด้วยเนยค่ะ สองชิ้นเลย
วันนี้เราจะกินสเต็กกัน เอฟ ซี ครับ
นะคะ มันหอม
ครับ วันนี้เป็นหมูฮะ
วันนั้นเป็นเนื้อวันนี้เป็นหมูนะคะ
วันนั้นครูตั๊ก บอกว่าไม่ได้กินพ่อกับลูกพ่อก็ไม่ค่อยได้กินหรอกพี่โดโด้ พี่โดโด้ชอบ
เราใช้ไฟปานกลางนะคะ
ไปเรื่อยๆครับหมูนี่ต้องสุกนะฮะหมูนี่จะแลไม่ได้นะ
ทำ หมูต้องสุก
จะมีเดียมไม่ได้
หมูต้องสุกอย่างเดียวค่ะ
ฮะ
หอมเลยค่ะเนี่ย
หอมนะกลิ่นเริ่มมากลิ่นเริ่มมา
หอม
กระทะอันนี้ดีฮะ เสียอย่างเดียวเป็นสีขาว
เราไม่ต้องเร่งค่ะใช้ไฟปานกลางนะคะ
สี
คุมไฟให้ได้นะคะ ให้มัน
มันจะมีผักจีด้วยไหม
แห้งๆ อ่านี่ด้วยเอาตัวนี้นะคะ เอา
เอา
พริกอ่า
ผมอยากกินกระเทียมก็เอากระเทียมใส่ให้หน่อยเลย
นะคะ
เดี๋ยวมีพริกให้มันจะได้ความหอมใช่ไหม
ก็ได้ อ่า
อันนู้นก็เอาไว้กินสดกับสลัดได้
อ่าได้ค่ะ
หอมใหญ่อะหอมคุณ จะได้สวย
พริกหยวกค่ะ พริกหวาน
หอมใหญ่เรามีเยอะนี่ใส่ไปเลย
อ่าเดี๋ยวก่อน
หั่นใหม่อีกก็ได้ อันนี้ก็
แต่ว่าไม่ใช่มันหอมพวกนี้มันสุกง่ายไงก็เลยจะใส่ทีหลัง
อืม
อืม
เป็นลายสวยเลยกระทะกระทะสเต็กโดยเฉพาะ จะเป็นลาย ที่บอกเสียโดยสีขาวเพราะพอ เอ่อผมดูคนอื่นเขาเป็นจะกระทะพื้นจะเป็นสีดำ แล้วพอพวกนี้บางทีมันมี สีเข้มขึ้นแล้วมันดูไม่สวย
เราไม่ต้องไฟแรงก็ได้
อืม ไฟเบาๆ เพราะเราต้องการให้หมูสุกให้ทั่วฮะ เพราะนี่สเต็กเขาหั่นชิ้นหนา กลับไปกลับมาครับ เพราะมันเป็นหมู นี่ผมเบาไฟลงไปอีกฮะ
กระทะ
นี่ของผมชอบผมอยากกินกระเทียมด้วย มันจะได้มีความหอมเข้าไปใน หมูด้วยฮะ
คุณตั๊กจะจะเอาน้ำหมูที่คุณตั๊กหมักมัน
น้ำหมักน้ำหมักเออ
มันละลายนะคะ
น้ำหมักน้ำหมัก มันจะได้เป็นน้ำเกลลี่นี่ช่วยให้มันสุกด้วยครับ
อืม
ช่วยให้หมูมันสุกด้วย นี่ก็เก็บผักด้วยนะฮะผักอันไหน มีหลงๆอยู่
ผักตั้งแต่นู่นไปที่สุโขทัยมา
สุโขทัย <laughs> มันมันไปจากกรุงเทพไปสุโขทัยแล้วก็กลับจากสุโขทัยมากรุงเทพ
อ่า อ่า อืม
พริกหยวก
เหมือนกันนะคะไม่เป็นไร
อืม แต่เรามีกระติกอะไรไปอย่างเรียบร้อย
อ่าแล้วก็หอมแดงใส่
หอมใหญ่หอมใหญ่หอมใหญ่
หอม
มันจะยิ่งหอม
อ่าหอมใหญ่ไม่ใช่หอมแดงพูดผิด
เดี๋ยวนี้หอมใหญ่หัวใหญ่ๆแต่เป็นสีแดงๆก็มีนะคุณเขาว่าอร่อยด้วย หอมจีนนะป่ะ
อืม
เป็นหอมแดงจีนเนาะ เห็นลูกเท่าหอมใหญ่อะแต่ว่าเป็นสีแดงๆ แต่รสชาติไม่น่าจะเหมือนกับหอมหอมแดงไทยเรานะตอนนี้เราให้หมูสวยหน่อย ให้มันเข้าเนื้อเยอะๆอ่า วางไว้เดี๋ยวละลาย เดี๋ยวมันก็ละลายซึมซาบเข้าไป ในเนื้อหมูครับ อร่อยแน่นอนเดี๋ยวพี่โดโด้จะต้อง
อืม
หมูนี้ต้องอยู่ในกระทะนานหน่อยฮะ เราต้องมั่นใจว่าให้สุกให้ทั่วไม่เหมือนกับเนื้อ แต่นี้เราก็ไปหาซื้อร้านที่ ดีๆนะฮะ ทานสเต็กต้อง ของดู ของมีคุณภาพพูดง่ายๆเนื้อต้องมีคุณภาพนะครับ หมูเริ่มสุกดูตรงกระดูกเนี่ยฮะกระดูกเริ่ม เริ่มร่อนออกครูตั๊ก
ครูตั๊กก็จะเอาน้ำใส่นะคะน้ำที่ไอ
ให้มันเป็นเกลรี่
อ่า
เพราะเราต้องการให้หมูมันสุก
น้ำที่หมักหมูนั่นแหละค่ะ
ครับ ตอนนี้แล้วแต่ชอบนะใครจะใส่
แล้วแต่ชอบ หอมหอม
กลิ่นอะไร ใครชอบน้ำมันงา ใครชอบ อะไรนะอาริกาโน่ใครชอบพริกไทยก็ว่ากันไปหยอดลงไป
หมูน่าจะสุกทีนะ
บางคนก็ไปกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะ นี่ครับ ใส่ผักใส่อะไรไป
ตักก็จะจิ้มดูว่ามันสุกยัง
ก็ ทำให้
เออน่าจะได้
น้ำน้ำเกลลี่มัน ออกมาเลยถ้าจิ้มไปแล้วไม่มีเลือดออกมานะแปลว่าใช้ได้คุณ
อ่า อืมโอเค
แต่เดี๋ยวเรายกไปทั้งกระทะเนี่ยคุณถ้าพอหั่นแล้วคุณไม่พอใจคุณก็เอาลงจีลงดาดในกระทะได้อีกรอบนึง
อืม อืมได้ ได้ค่ะ
อ่านะไป
โอเคแต่ก็น่าจะสุกแล้วล่ะค่ะ
ไปยกกระทะ สุกแล้วสุกแล้ว
อ่า
น้ำเกลลี่น่าทานมากเลย
อันนี้กระทะสวยมากเลยไม่ไม่ไหม้เพราะเราใช้ไฟไม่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 แรงนะคะไฟแบบปานกลางไปหาอ่อนนะคะค่อยๆย่างค่อยๆจี่ไปนะคะ
อืม อืม กริลกริลภาษาฝรั่งกริล
อ่า อืมอ่าดูก่อน น่าจะสุก
อืมอืมนี่สุกแน่นอน เดี๋ยวเราก็กริลไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรายกไปหั่นที่เขียงพอหั่นแล้วถ้าเห็นยังไงเราก็เอาลงมาดาดอีกรอบหนึ่งได้
อืม ได้
อ่าไป
โอเค
เปิดแก๊สเบาๆฮะ อืม
ก่อนนะ อาจารย์ไข่ไหม
เปิดแก๊สเบาๆ อ่าเราจะกินเป็นสลัดด้วยฮะ ชิมหน่อยนะ ชิม พริกกับ
อ่า
หอม
เอฟ ซี มาทานด้วยกันนะคะ
เพราะว่ามัน
อ่า
น้ำเกลลี่ครูตั๊กนี่จะรสชาติดีมาก
มันหอมใช่ไหม เดี๋ยวครูตั๊กจะหั่นหมูหน่อยนะ
อืม
ขอหั่นหมูหน่อยตึ๊บตึม
อืม
น้ำหมูนะ
สุกไหม
โอ้ยสุกสิ
สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เรียกว่าสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยชิมให้เพื่อนดูฮะ
อืม
นะฮะสุกร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ เพราะเราทานหมู
ต้องทานให้สุกสิ
เนาะชิม อืมเป็นไง
อืม
เป็นไง
อร่อยไหมครับ
เหนียวไม่เหนียวเหนียวหรือนุ่ม
นุ่มสิเพราะว่า
กระทะกระทะยังร้อนอยู่
อ่ากระทะยังร้อนอยู่
เนี่ย เวลาเราทานเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเวลาไป
ต่างจังหวัด
ที่ไหนเนี่ย ทำอย่างนี้ก็ได้ครับ จีไปกินไปพอหั่นออกมาแล้ว
อืม
หั่นออกมาแล้วเกิดมันยังไม่ทันสุกก็ใคร
เอาไปก่อน
ก็เอาลงไปจี แต่นี่เป็นหมูมันเป็นอย่างนี้ก็ก็ต้องก็ต้องก็ต้องให้สุก
ค่ะเจ็ด อ่าได้ตักเอาอ่าก็ต้อง
แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเนี่ย ทำอย่างนี้นะฮะสมมติว่าเป็นเนื้อ เราก็แล้วแต่ใครจะชอบกินมีเดียมกินอะไรกินอะไรเกิดหั่นออกมาแล้วยังแดงๆมีเลือดเอาไปจี่ใหม่ แล้วก็ค่อย
อ่า
เอาขึ้นมาทานแล้วแต่ชอบถ้าเป็นเนื้อ
อันนี้สุกนะคะคุณตั๊กจะไป
อ่าแต่หมูเนี่ยเราทำเราทำสุก
นั่นนะ อ่าโอเคครับพี่โดกินเลยลูกอ่า
ชิมครับ ชิมครับ อืม
อ่า
ลอง เอฟ ซี ทานด้วยกันนะครับ
วันนี้เป็น
ครูตั๊กครูตั๊กติดใจบรรยากาศวันนั้นใช่ไหมที่สุโขทัย
อันนี้ทานในบ้านค่ะ ในบ้านก็โออยู่อ่าทานเลยค่ะ
แต่
เอฟซี
อุ้ย
ทานด้วยกันนะคะ เมื่อวันนี้เราไม่ทานข้าวเย็น เอ้ไข่ดาวโรงแรมด้วยอร่อยจังเลย
วาซาบิขึ้น อืม นี่วาซาบิจัดมาก
อืม อ่ะพี่โดหมูนะลูกอ่ะ
ช้อนเอากระเทียม อืม อร่อย
อร่อยมากหมูนุ่ม หมูนุ่มไหม อืม
โอ้
กรอบนะ
อืม
กรอบไหม
กรอบอร่อยมาก
กระดาษทิชชู่ให้พ่อได้ผ่าพ่อเลอะเยอะ
อืม อืม
ไงพี่โดเดี๋ยวแม่เอาน้ำสลัดให้นะครับ น้ำสลัดโอเคอย่างนี้
อย่างเงี้ยถ้าไปแคมปิ้งนะ มันก็จะเป็นบรรยากาศด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวซอสพริกบ้างพี่โดซอสพริกบ้างโอเคทาน
ถ้าคนแบบอาจจะไม่ชอบทานหมูกระทะนะอย่างครูตั๊กเนี่ย
ด้วย
จะไม่ค่อยชอบหมูกระทะเท่าไหร่ ใช่ไหม
ใช่ถ้าปิ้งด้วยนั่นน่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถ้าปิ้งอย่างนี้โอเคอยู่ของปิ้งย่างไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่
โอ้ อืม ครับ ผมขอช้อนเอา ผัก ผักทอด
ของปิ้งย่างก็
อืม
นานๆทีกิน
ก็เพื่อนๆครับเดี๋ยว ใกล้เปิดเทอมมันมีวันหยุดยาวหยุดอะไรเนี่ย ก็จะ ไปเปิดหูเปิดตานะชวนพี่โอโดไปเปิดหูเปิดตา
เลือกเก่งจังเลย
ก่อนที่จะ
เปิดเทอม
เปิดเทอมเต็มที่นะมีแผนที่จะเปิดเทอมให้เต็มที่ผมขอนี่ไปกริลหน่อยนะผมชอบ กินกินแบบ หอมๆอย่างเงี้ย มะเขือด้วย ขอมากริลหน่อย แล้วก็ไม่ให้กระทะมันไหม้ด้วย แต่จะไปไหนเพื่อนๆก็ติดตามนะครับเราก็จะไปแบบปลีกวิเวกอย่างที่เพื่อนๆเห็นที่ไปสุโขทัยนั่นแหละครับ ก็
อืม เรากินผักด้วยหรอ
ทำการบ้านเยอะหน่อยก่อนไปก็ทำการบ้านว่า ไปตรงไหนยังไงปลอดภัย ห่างไกลแล้วก็
ไปที่มันไม่ค่อยมีคนอ่ะ
แล้วก็ดูดูที่ สถานที่ ที่พัก จะเป็นรีสอร์ทหรืออะไรก็ที่เขามีบริการที่เป็นมาตรฐานนะฮะ ไปเนี่ยถ้าเขาสอบถามผมฉีดวัคซีนหรือยังอะไรหรือยังเนี่ยผมชอบเลยอ่ะผมก็จะดีใจมากว่าเขา เขาสนใจใยดีอันนี้เป็นกระดูกนะฮะตัวกระดูก ตัวกระดูกของเขา นี่ครับ ผมกลับอันนี้ทีนึงยังเหลืออีกชิ้นนึง
อร่อยไหมพี่โด้ อร่อยไหมครับ
อืม
อืม ทานผักได้ไงผักอร่อยอืมอืมผักอร่อยลูกอืม
หอมเนยเพราะว่าเรากริลกับเนยนะฮะกริลกับเนย
โอเค
น้อยครั้งนะฮะเพื่อนๆปกติจะไม่เห็นครูตั๊ก ทานอาหารฝรั่ง สต๊งสเต็กเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวไปงวดเนี้ย ทำน้ำจิ้มแจ่วไปด้วยคุณ จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว อะไรนะข้าวคั่ว พริกแห้ง น้ำปลาหอมๆข้าวคั่วหอมๆโรย ผักชีฝรั่งซอย
คุณพริกแก๊ส
เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับเพื่อนๆครับเป็นไอเดีย กิจกรรมในครอบครัวนะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองดูนะฮะจะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นไก่ก็น่าจะได้หมักอย่าง
ไก่ก็ได้ไก่ก็ได้ค่ะปลาก็ได้
หมักอย่างครูตั๊กเนี่ยอ่าเป็นปลาแซลมอนแซลมอน
ปลาก็ได้ได้ อืม
ได้หมดครับ เนี่ย
แต่หมูหมักคุณตั๊กนุ่มมากนะคะ
แต่ว่า แต่ว่าทำหนาๆหน่อย
อืม
อย่างเงี้ยชิ้นเนี้ยชิ้นเนี้ยสวย
อืม
หนา
อ่ะคุณตั๊กฝาก
เดี๋ยวเราจะทานต่อกันให้อร่อยนะครับ
อ่า คุณตั๊กฝาก เอฟ ซี ลองไปทำทานนะมันทำง่ายๆหมูหมักสูตรคุณตั๊กก็ง่ายๆค่ะหอมนะคะแล้วก็นุ่ม
อืม
อร่อยนะคะคุณตั๊กทานเผื่อนะคะเพราะว่า ทำกิจกรรมในครอบครัวของเราก็จะมีความสุขในการทานอาหารค่ะทานแบบไม่ต้องเน้นแป้งมากมายนะคะมื้อเย็นเราก็ทานแบบเบาๆหน่อยค่ะค่ะยังไงก็ต้องฝาก เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะและก็เมนูครูตั๊กเดี๋ยวติดตามชมนะคะเมนูครูตั๊กก็จะมีมาฝากเรื่อยๆนะคะเอาเมนูง่ายๆใช่ค่ะครูตั๊กไม่ชอบทำที่มันยุ่งยาก
อืม ไปนอกสถานที่มั่ง
ชอบทำง่ายๆสบายๆค่ะ
ทำแล้วให้ เอฟ ซี ทำตามบ้าง
อ่าได้ค่ะค่ะยังไงครูตั๊กก็ให้ เอฟ ซี นะคะลองทำทานดูนะคะสเต็กสันคอหมูกระดูก
อืม
อ่าค่ะ
เนื้อสันคอเนื้อสันคอหมูติดกระดูกอืมเขาเขียนมาอย่างนั้น
ค่ะ เอ่อเนื้อสันคอหมูติดกระดูกเอออ่าใช่เนื้อสันคอหมูติดกระดูกค่ะยังไงครูตั๊กก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโจ้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โดสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย อืม อร่อยมาก